จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมันอยากให้เธอลองพ้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์ โลกช่างวุ่นวายนัก ไปพักให้สุขหัวใจ ค้นหามุมที่สดใส อะไรที่ดูสวยงาม ชีวิตผู้คน
หลายๆคนบอกว่าชีวิตคนเมืองทุกวันนี้หมุนเร็วจนแทบตามไม่ทัน วันเวลาผ่านไปเหมือนติดจรวด ถ้างั้นเคยลองนึกกันเล่นๆไหมคะว่าหากวันหนึ่งคุณมีโอกาสไปลองใช้ชีวิตแบบเนิบช้าไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบดูบ้าง การเดินทางของชีวิตเรามันจะเป็นยังไงบ้างนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โบและรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุค ขอพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็มาใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆ ช้าๆนะคะ มาพักอาศัยกับชาวบ้านค่ะ ที่ชุมชนหมู่บ้านโฮมสเตย์ลีเล็ดค่ะอาพอพูดถึงลีเล็ดแล้วเนี่ยนะคะ คนไทยหลายๆ คนอาจจะยังสงสัยว่าลีเล็ดอยู่ที่ไหนของประเทศนะคะ แต่ไม่ใช่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่รักการท่องเที่ยวแบบชุมชน จะต้องอยากมาเยือนที่ลีเล็ดนี่สักครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปใช้ชีวิตช้าๆกับโบที่หมู่บ้านลีเล็ดกันเลยค่ะ และกิจกรรมแรกนะคะที่นักท่องเที่ยวมาถึงที่ลีเล็ดแล้วเนี่ยค่ะจะต้องมาทำค่ะ ก็คือการล่องเรือค่ะ ชมความงามของวิถีชีวิตค่ะ โบนะคะ นัดกับเจ้าบ้านไว้ค่ะ จะมาเที่ยวที่นี่เออกำนันประเสริฐปะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปลำนี้เลยไหมคะลำนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปด้วยคนนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ใส่ชูชีพก่อน พร้อมกันแล้วค่ะ
ชีวิตที่อยู่ดีมีสุขกับธรรมชาติเป็นยังไง ต้องลองมาล่องเรือชมคลองลีเล็ดไปพร้อมๆกับเขาแบบนี้ล่ะค่ะ
กำนันค่ะโบได้ยินชื่อลีเล็ดเนี่ยนะคะ มานานมากแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก
ครับ
ที่นี่เป็นมายังไงอะคะถึงชื่อลีเล็ดเนี่ยค่ะ
ครับ ในอดีตเนี่ยรัชกาลที่ห้าคือเสด็จผ่านที่นี่ขบวนเรือเนี่ยได้หลบพายุในทะเลนะครับชาวบ้านในสมัยนั้นก็มีความเข้าใจว่าเป็นเส้นทางลัดก็เลยเรียกว่าคลองลัด
ค่ะ
นะครับต่อมามีพ่อค้าชาวจีนเนี่ยครับก็เรียกจากลัดนะครับจากอีลัดแล้วก็ต่อมาก็เพี้ยนเป็นเป็นอีเล็ด นะครับแล้วก็จากอีเล็ดมาเป็นลีเล็ดแล้วก็จากลีเล็ดนะครับมาเป็นลีเล็ด
เพี้ยนมาไกลเลยนะคะ
เพี้ยนมาไกลเลยครับเพี้ยนมาไกลเลยนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับสาเหตุที่มีชื่อเสียงก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเรามีชื่อเสียงในเรื่องของการจัดการทรัพยากรชายฝั่งแล้วก็ในเรื่องของการจัดการคนในชุมชนด้วยจากคนที่เคยทำลายวันนี้เขามาเป็นอาสาสมัครนี่คือสิ่งที่ชุมชนภูมิใจมากนะครับแล้วก็วันนี้เราสามารถที่จะจัดการทรัพยากรชายฝั่งนะครับได้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับของสุราษฎร์ธานีนะครับจนได้รับรางวัลมากมายนะครับระดับประเทศ อย่างเช่นในเรื่องของ การ จัดการชายฝั่งนะครับที่ดีที่สุดและก็เป็นชุมชนชาวประมงต้นแบบนะครับอย่างปีที่แล้วนะครับเราก็ได้รับรางวัล Tourism Award นะครับเกี่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเราได้ที่หนึ่งของประเทศนะครับ
แล้วจากที่โบอ่านข้อมูลมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่นี่เห็นบอกว่าเป็นที่รู้จักโด่งดังของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
คืออย่างนี้นะครับจริงๆนะครับพื้นที่ที่นี่เนี่ยเรามีการจัดการชายฝั่งมาก่อนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับต่อมามีโครงการ จากกลุ่มประเทศ อี ยู นะครับที่ใช้ชื่อว่าชามนะครับก็คือโครงการที่แปลเป็นไทยว่าโครงการจัดการทรัพยากรชายฝั่งนะครับโครงการชามนะครับก็มานะครับสนับสนุนต่อก็คือให้งบประมาณในการจัดการทรัพยากรมีแนวคิดให้คนในชุมชนเนี่ยนะครับ จัดการ การท่องเที่ยวโดยชุมชนโดยหวังที่จะให้การท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเป็นเครื่องมือในการจัดการทรัพยากรชายฝั่งนะครับ
อืมค่ะ
จนพวกเรานะครับสามารถที่จะทำเรื่องการท่องเที่ยวได้ดี นะครับ
ก็คือเหมือนกับเอาเอาท่องเที่ยวมาเป็นหลักมาให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลเพราะว่าให้เหมือนกับว่าเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ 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 ก็เรียกว่าเราใช้การท่องเที่ยวนะครับเป็นเครื่องมือเป็นกุศโลบายเป็นกระแส ให้คนในชุมชนและก็ชุมชนใกล้เคียงนะครับให้มีจิตสำนึกเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของคนนะครับจากอดีตที่เคย ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ถูกวิธีนะครับวันนี้เราพยายามที่จะให้คุณนะครับให้คนในชุมชนและก็ต่างชุมชนนะครับใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกวิธีนะครับเขาก็จะได้มีทรัพยากรที่หากินได้มั่นคงและก็ยั่งยืน
ล่องเรือกันต่อไปอีกสักพัก เราก็เจอชาวบ้านที่ออกมาจับปูและหาปลาค่ะ
แล้วแบ่งพื้นที่ยังไงคะที่ตรงนี้ชาวบ้านจับสัตว์น้ำได้ตรงนี้จับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างนี้นะครับบริเวณป่าเลนที่นี่นะครับวันนี้เรามีป่าชายเลนประมาณเกือบ แปดพัน ไร่นะครับราษฎรที่นี่นะครับสามารถที่จะหากินได้ทุกตารางเมตรนะครับโดยเฉพาะเครื่องมือที่ถูกต้อง
อืมอย่างปูที่พี่เขาจับได้นี่คือปูอะไรคะ
นะครับ อันนี้คือปูทะเลนะครับแต่ว่าปูทะเลที่นี่มันเป็นสองชนิด
ปูทะเลค่ะ
ชาวบ้านเรียกว่าปูดำและก็ปูขาว
อืม ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้คือปู
นี่คือปูขาว
ปูขาว
นะครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมานี่เทียบเรือแล้วก็ซื้อกับชาวบ้านเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเขาก็จะขายในราคาที่เขาขายส่งที่ในหมู่บ้านนะครับ
อ
ก็ไม่แพงนะครับ
ืม ค่ะ และตอนนี้นะคะสมาชิกของกลุ่มบ้านลีเล็ดค่ะกำลังจะสาธิตการจับหอยให้โบดูค่ะ พี่อ่ำคะหาหอยอะไรได้แล้วอะคะ
ค่ะ หอยกันค่ะอันนี้หอยกันค่ะ
อุ้ยนี่ตัวใหญ่มากเลย
ค่ะเป็นหอยที่มีในพื้นที่ลีเล็ดของเราซึ่งมีเยอะมีทุกตารางเมตรของพื้นที่ค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งหมด แปดพัน กว่าไร่ค่ะมีทั้งหมด
ทานได้ใช่ไหมคะอันนี้
ค่ะ
เอาไปทำอะไรทานคะ
ก็มีทำอาหารได้หลายชนิดก็คือชุบแป้งทอด
โอ้
ทำยำ
อืมอืมน่าทานทั้งนั้นเลย
แกงส้มแกงเลียง ค่ะ แล้วก็เป็นอาหารของลิงลิงแสมซึ่งมีอยู่ในป่าชายเลนด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โหนี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะตัวเท่านี้อะค่ะ
หอยกันเป็นหอยสองฝาใหญ่ราวๆครึ่งฝ่ามือนี่แหละค่ะเปลือกจะหนาแล้วก็มีลายเป็นทางขนานไปกับความโค้งของฝาหอยส่วนมากจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงค่ะ หอยกันชอบหมกตัวอยู่ใต้พื้นโคลนซึ่งอยู่ในแนวน้ำขึ้นและก็น้ำลงพวกมันจะอ้าฝาขึ้นกินอาหารที่พัดมาตอนน้ำขึ้นค่ะ หอยกันจะพบมากในแถบชายฝั่งทะเลหรือป่าชายเลนแบบนี้ยิ่งพบหอยกันมากเท่าไหร่ก็แปลว่าระบบนิเวศสมบูรณ์มากเท่านั้นล่ะค่ะ
หอยดีที่ลีเล็ดค่ะ
นี่นี่หอยอะไรคะพี่
อันนี้คือลูกลำพูค่ะอันนี้คือต้นของมันและอันนี้คือลูก
เหรอ
ลูกของมันที่สุกแล้วก็หล่น
เหรอคะ
หล่นลอยน้ำไปตามใน สายน้ำทั้งหลายแหล่
ค่ะ
แล้วก็เขาจะไปแพร่ขยายพันธุ์อันนี้คือ
ไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ยว่าลูกลำพูเป็นอย่างนี้
ค่ะ อันนี้คือเมล็ด ข้างในของเขา
ค่ะ
เขาจะงอก
อืม
แต่ละลูกเนี่ยก็มีเป็นพันๆเม็ดก็ได้เป็นพันๆต้นโดยที่เราไม่ต้องปลูก
อืม อืม
เพียงแต่ดูแลรักษาค่ะ
ค่ะ นี่กลิ่นเหมือนกล้วยกล้วยสุก
ค่ะหอมแล้วก็ออกเปรี้ยวๆกินได้ค่ะคนก็กินได้ค่ะ
เหมือนกล้วยสุกแล้วค่ะ กินได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะเปรี้ยวๆ อันนี้จะเอาไปกลับกรุงเทพไหมคะที่กรุงเทพไม่มีค่ะ
จะปลูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ต้องเอาขี้เลนมาด้วย
<laughs> อย่าเลยค่ะเดี๋ยวมาเที่ยวที่นี่ดีกว่าค่ะ
แล้วพี่ อ่า ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนระบบนิเวศของลีเล็ดค่ะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
เที่ยวกันจนเพลินใจแล้วตอนนี้ท้องก็ชักเริ่มหิวซะแล้วสิคะไม่ต้องดูนาฬิกาก็พอจะรู้ค่ะว่าได้เวลาอาหารแล้ว
นี่ค่ะอาหารกลางวันค่ะก็จะเป็นกับข้าวจากกลุ่มแม่บ้านนะคะที่ทำมา รวมกันในกองกลางอย่างนี้นะคะแล้วพอดีวันนี้ค่ะมีเพื่อนๆจากประเทศโมซัมบิกมาดูงานด้วยนี่ไงคะที่บอกว่าที่ชุมชนลีเล็ดแห่งนี้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่เหมือนชุมชนต้นแบบค่ะที่ทุกๆประเทศเนี่ยอยากที่จะเข้ามาดูงานค่ะ นี่มีอะไรทานบ้างคะ โอ้ น่ากินจังเลย ค่ะ อันนี้แกงอะไรคะป้า แกงส้ม
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาเพลิดเพลินกับลีเล็ดกันต่อค่ะ
องค์กรโครงการจัดการถิ่นที่อยู่อาศัยชายฝั่งและทรัพยากรนานาประการ หรือ Coastal Habitat and Resources Management Project ของสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศ กำหนดให้ชุมชนลีเล็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ยอดเยี่ยม และมีการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์